ลุงน้อยบัวลอยไข่หวานปิ่นเจริญสามครับ
ใช้กะทิคั้นสดค่ะ วันต่อวันค่ะ ร้านนี้เปิดมา สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ
ก็คือชอบขายของอ่ะชอบอาชีพค้าขายพ่อแม่ก็ค้าขายอยู่แล้วลงตัวที่บัวลอยก็คือสถานที่ด้วยแล้วก็เตรียมวัตถุดิบมันจะง่ายกว่าขายอย่างอื่น ส่วนมากก็ลูกค้าปากต่อปากจุดเด่นก็คือทำแบบ ให้เห็นเลยทำแบบสดๆเลย เพราะของเราทำทำสดใหม่ทุกวันอยู่แล้ว การต้มน้ำเชื่อมที่จะให้อ่ารสชาติมันหอมอร่อยมันก็คือต้องต้องต้องมีใบเตยเข้าไปประกอบด้วย
ขนมไทยก็คู่กับใบเตยอยู่แล้วอ่ะ มันเพิ่มความหอมอยู่แล้ว ก็เน้นสดใหม่แล้วก็ใส่เยอะหน่อย มีใบเตยฟักทองแครอทบีทรูทประมาณเนี้ย ไข่เค็มร้านเราจะต่างจากร้านอื่นตรงที่ว่า เรานึ่งใหม่ทุกวัน สดใหม่อ่ะก็คือของทุกอย่างอ่ะจะสดใหม่จะไม่ค้างอ่ะป้าคิดว่ามันสำคัญตรงที่ว่ามันต้องใหม่อย่างเดียวอ่ะ ใหม่แล้วก็ก็ไม่หวานมากกะทิก็ต้องให้เข้มข้นอ่ะ มันเป็นเครื่อง สมัยโบราณมาแล้วแหละ แต่เขาไม่ได้เอามาทำบัวลอยเขา มันเป็นเครื่องปั๊มยา แต่เราเอามาทำบัวลอย ก็คือพยายามหาเครื่องทุ่นแรง เพราะสมัยก่อนใช้ปั้นมือแล้วมันไม่ทัน ก็พยายามหาเครื่องทุ่นแรงว่าอันไหนมันจะช่วยแรงเราได้อะไรเงี้ย แบบให้มันเร็วขึ้น ก็เลยมาได้ตัวนี้แหละ ใช้กะทิคั้นสดค่ะ วันต่อวันค่ะ เราก็ว่าแค่นี้เราก็เอออยู่ได้แล้วก็ก็เลยขายราคานี้แหละค่ะแบบ มันก็ไม่
จะเน้นคุณภาพ
เนี่ย
หน่อย
<laughs> กำไรน้อยแต่ว่าได้อยู่นานๆ ขายนานๆ ร้านนี้เปิดมา สามสิบห้า ปีแล้วค่ะ ก็ขอให้ใส่ใจคุณภาพสินค้า ขอให้แบบ อย่าเอาเปรียบผู้บริโภค อย่า คือทำอะไรก็ด้วยให้ให้ใจรักในงานนั้นอ่ะ งานอะไรก็แล้วแต่ให้ทำด้วยใจรัก ถ้าอยากชิมบัวลอยปิ่นเจริญสาม อยู่ดอนเมืองอะค่ะ ถนนสงประภาดอนเมือง มาชิมบัวลอยปิ่นปิ่นเจริญสามได้ค่ะ อากี้ธรรมดาสี่